ดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้กรุงเทพฝนตกหนักนะ FC ตอนนี้นะคะฝนตกอย่างแรงเลย ตอนแรกว่าจะไปซื้อบัวลอยไปไม่ได้แล้วนะคะ รั่วรั่วขยับขยับ ขยับขยับอีก ฝนตกแรงมาก โอ้โห ไปไหนไม่ได้ไอ้เล็กมาไม่ได้ เล็กมาไม่ได้ เล็กมาไม่ได้ เล็กติดฝนเพชร เล็กมาไม่ได้ เล็กติดฝน โอ้ ตกแรงมากเลยนะคะ FC โอ้ยหัวเปียก เอารั่ว โอ้ฝนตกแรง ตกแรงมากเลยตอนนี้นะคะ ฝนกรุงเทพตกแรงทำไมไม่ตกแต่บ้านนอกเนาะ เราได้ร่มมาจากไหนอ่ะ ฝนตกหนัก ดีนะลูกสาวไปแล้ว ฝนตกใน FC นะ เมื่อวานไปซื้อของกับลูกสาวเนาะยูเยี่ยนมอน่ะ กับ เจเจมอ ดีนะฝนไม่ตกแบบนี้ ถ้าตกแบบนี้เรามาไม่ได้เลยนะคะ FC นะคะ ก๋วยเตี๋ยวโก้เด้งนะคะนี่ อยู่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ฝนตกแรงนะคะ จักรยานคันนี้ก็ไปไม่ได้ก็เลยหลบฝนนะคะ FC ไปไหนอีก เล็ก ไปไหน อ้าว <laughs> เสื้อก็ไม่ยอมถอด ลืมบอกว่าให้ซื้อบัวลอยด้วย บอกไม่ทัน <laughs> บอกมาทันแล้วไปแล้วบุญ <laughs> มาแล้วต้องมาไม่ได้ เพราะตกแรงมากนะคะ โอ้ยตกแรงจริงๆนะคะ FC หนึ่ง โอ้ โยนเดี๋ยวมาปุ่มหนึ่งบึ้ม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 มาเลย ฝนตกหนัก ขายดีเนี่ยมาแรงเนอกบ้านี้ ฝนตกแรงนะ
เฮ้ยข่อยก็เป็นอยู่ดอก เอาไปนี่25 บาทไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
เราช่องนั้นเจ้ากินเอาโทรศัพท์ขึ้นไปด้วย เราช่องนั้นกินไปเลย
ถ้าเขา30 บาทก็บอกว่าเอามา25 บาท
โอเค
ถ้าใส่ไข่นะ30
เราไม่ได้ใส่ไข่ ฝนตกก็ต้องไปนะเพราะว่าอยากกินนะคะ FC ฝนตกก็ไปเด้อคอยอยากกิน ซื้อรสช่องมาแต่ไม่กินให้เล็กกินนะคะ สงสารคุณตาจังเลย คุณตาเนี่ยขายดีมาก ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์ให้คุณตานุ่น ชายสี่ ราชา หมูแดงนะคะ ราชาบะหมี่หมูแดง คุณตาสวัสดีค่ะ ไม่เจอนานเลย โอ้ยคุณยายไม่มาบอก เอาถุงหนึ่งไม่ใส่ไข่ค่ะ คุณตา สงสารตอนแรกฝนไม่ตกจะมาไลฟ์หน่อย <laughs> ฝนตกเฉยเลย เท่าไหร่คุณตา
ไม่เอาไข่เนาะ
ไม่เอาไข่ค่ะ
เอา20 บาท
โอเคค่ะ ยืนดูตั้งแต่ฝนยังไม่ตกแล้ว <laughs> เพราะว่าเดินมาฝนตกแน่ๆเลยไม่เดิน FC เจ้านี้อร่อยมากเลยนะคะ ทำอร่อย กินแล้วติดใจนะคะบัวลอยแกทำเองด้วยนะคะ FC นะคะ เดี๋ยวยายจะให้ดูนะคะ ปั้นเองด้วยนะคะ นี่นะคะ บัวลอยน่ากินมากแล้วก็มี กะทิแบบใส่มะพร้าวด้วยนะคะ FC นะคะ ใส่มะพร้าวใส่ไข่แล้วแต่เราจะเลือกเอานะคะนี่ เจ้านี้มีเจ้าเดียวนะคะ ที่วังหิน20โทรสั่งได้นะคะ FC ใครอยากกินก็โทรสั่งได้นะคะ อยากกินโทรสั่งได้อยู่วังหิน22อยู่ซอย22นะคะ วังหิน20มันอยู่ตรงนั้นนิดเดียวแต่อันนี้มันซอย22นะคะ คุณตาขายดีมากนะคะ อันนี้เราก็จะมากินบัวลอยนะคะ ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ วันนี้ คิดถึงตากับยายจนไม่ได้มา
เจอแต่ฝนทุกวันเลย
<laughs> ได้ คิดถึงบัวลอยมะพร้าวเนาะ ดูซิขนาดฝนตกยังตากฝนมาเลย FC แกทำอร่อยมากนะคะ FC คุณยายสบายดีบ่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แกเลี้ยงหลาน
อ๋อเลี้ยงหลานขอบคุณนะคะ ให้ขายดีๆเด้อวันนี้ให้หมดเร็วๆฝนตกด้วย จะได้กลับบ้านเร็วๆหาคุณยาย ฝนก็ตกนะ FC เนี่ยรถก็เยอะเยอะ ฝนตกขนาดไหนก็มาตากฝนมาซื้อ เพราะว่าอร่อยนุ่น ราชา บะหมี่ เกี๊ยวหมูแดงนะคะ ขายถึงตี 5นู่นนะคะ ถึงจะเลิกนะคะ ตกตอนทุ่ม 1หรือ2 ทุ่มคนจะเยอะมากนะคะ แต่ไม่มีที่นั่งจะไม่มีที่คนจะมาต่อคิวเยอะมากนะคะ ตกกลางคืนนะคะ กลางคืนคนจะเยอะ ตอนนี้มันยังหัวค่ำอยู่แล้วฝนตกด้วย แต่ถ้าตอนเย็นน่ะ คนจะเยอะมากนะคะ FC นะคะ ราชาบะหมี่ เกี๊ยวหมูแดงนะคะ ขายอยู่ที่นี่มาโอ้ยนานแล้วนะคะ ยายเฉพาะยายเห็นมาก็10 กว่าปีแล้วนะคะ เฉพาะยายเห็นนะก่อนหน้านี้เขาก็ขายมาก่อนแล้ว แต่ยายเห็นน่ะ10 กว่าปีแล้วนะคะ ขายคงทนมาก แล้วก็มีอยู่เจ้าเดียว แล้วก็เส้นเขาอร่อยมากนะคะ ยายกะว่ากลับบ้านว่าจะซื้อเส้นเขาไปอยู่ ซื้อเส้นไปไว้กินทำกินเองอยู่ที่บ้านนะคะ เส้นอร่อยนะคะ เส้นเขาเส้นเปล่าถุงละ80 บาทนะ เส้นเปล่าเฉยๆนะ เส้นเขาอร่อยเหนียวนุ่มนะคะ อยู่วังหิน20เด้อ FC จ๋านี่ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์อยากกินอะไรไม่อยากอยากกินบัวลอย แต่ยายไม่ได้ใส่ไข่นะ มีเผือกมีข้าวโพด แล้วแต่เราจะใส่ว่าเราอยากได้อะไรนะคะ FC อันนี้ก็หน้าบ้านถึงแล้วนะคะ อันนี้คลินิกหมอก็ปิดแล้วนะคะ อันนั้นตำยำย่างนะคะนั่นตำยำย่าง อันนั้นก็กระทะเตาถ่าน อันนี้อยู่หน้าบ้าน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ